เอาละครับ หลายคนน่าจะคุ้นเคยกับพวกสมาร์ทวอชกันดีอยู่แล้ว ที่คอยตามติดข้อมูลสุขภาพของเรา แต่รู้ไหมครับว่าเทคโนโลยีกำลังจะไปไกลกว่านั้นอีกขั้นแล้วล่ะครับ สิ่งที่ว่านี้ก็คือโค้ชสุขภาพส่วนบุคคล เอ ไอ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน แล้วความต่างที่ชัดที่สุดเลย มันคืออะไร คือสมาร์ทวอชทั่ว ๆ ไปเนี่ย เขาอาจจะแค่บอกเราว่า เออ เมื่อคืนนอนไม่พอนะ แล้วก็จบ แต่โค้ช เอ ไอ นี่สิครับ มันจะลึกกว่านั้นเยอะมาก มันจะบอกเลยว่า คืนนี้เนี่ยต้องเข้านอนเร็วขึ้นสัก สี่สิบห้า นาทีนะ แล้วก็อย่าดื่มกาแฟหลังบ่ายสอง แถมยังให้เหตุผลด้วยนะว่า ก็เพราะว่าเมื่อวานระดับน้ำตาลในเลือดมันผันผวนไง ซึ่งมันจะกระทบการหลับลึกคืนนี้ เห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่แค่รายงานผลเฉยๆ แต่มันให้คำแนะนำที่แบบเฉพาะเจาะจงสุดๆ แล้วก็มีเหตุผลรองรับด้วย หัวใจหลักของเทคโนโลยีนี้เลยนะคะ สรุปได้ในประโยคเดียวที่ผมว่ามันทรงพลังมากๆก็คือ ผู้ช่วยที่รู้จักร่างกายของเรา ดีกว่าที่เรารู้จักตัวเองซะอีก โห ซึ่งนี่แหละครับ คือเป้าหมายสูงสุดที่เทคโนโลยีกำลังพยายามจะไปให้ถึงเลย ทีนี้พอฟังแล้วก็คงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับ ว่า เฮ้ย เบื้องหลังความฉลาดขนาดนี้เนี่ย มันมีเทคโนโลยีอะไรซ่อนอยู่บ้าง อ่ะ เรามาลองแกะกล่องดูแกนหลักของ เอ ไอ ตัวนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เสาหลักต้นแรกเลยนะครับ เขาเรียกว่า Multimodal เอ ไอ ครับ ความสามารถพิเศษของมันก็คือว่ามันประมวลผลข้อมูลได้หลากหลายแบบมากๆเลยนะ ไม่ใช่แค่ตัวเลขจากพวกอุปกรณ์ที่เราใส่ใส่กัน แต่ยังวิเคราะห์ไปถึงรูปอาหารที่เราถ่าย หรือแม้กระทั่งจับระดับความเครียดจากน้ำเสียงของเราได้เลยนะ คือมันรวบรวมข้อมูลทุกมิติเลย เพื่อสร้างภาพรวมสุขภาพที่แบบสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ต่อมาคือ hyper personalization หรือถ้าให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือ การสร้าง digital twin ขึ้นมาครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันมีร่างจำลองดิจิทัลของเราอยู่ในระบบเลย ซึ่ง เอ ไอ เนี่ยสามารถใช้ร่างเนี้ยมาทดลองหรือจำลองสถานการณ์ต่างๆ ได้ เช่น เอ ถ้าคืนนี้นอนดึกจะเป็นไง หรือถ้ากินอาหารมื้อนี้เข้าไปล่ะ ผลกระทบกับระดับพลังงาน หรือผลเลือดพรุ่งนี้เช้าจะเป็นยังไง คือมันเหมือนกับการทำนายผลลัพธ์ล่วงหน้าได้เลย เพื่อการดูแลสุขภาพที่แบบแม่นยำสุดๆ ไปเลยค่ะ แล้วก็มาถึงเสาหลักต้นสุดท้ายครับ generative guidance คือแทนที่เราจะได้แผนออกกำลังกายหรือตารางอาหารที่มันแบบตายตัวเป๊ะเป๊ะแข็งทื่อใช่ไหมครับ เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยมันจะสร้างคำแนะนำที่ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ตามสถานการณ์จริงแบบ real time เลย ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ เอ ไอ อาจจะไปเช็คตารางเรา แล้วก็บอกว่า อืม วันนี้มีประชุมเครียดๆติดกัน สาม อันเลยนะ งั้นแนะนำให้เปลี่ยนจากการยกเวทหนักๆ มาเป็นโยคะเบาๆ สัก สิบห้า นาทีดีกว่า เพื่อช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียด นี่แหละครับคือความฉลาดของมันที่ปรับเปลี่ยนแผนให้เข้ากับชีวิตจริงของเราได้เป๊ะๆ เอาล่ะ พอจะเห็นภาพเทคโนโลยีเบื้องหลังกันไปแล้วเนาะ ทีนี้เราลองข้ามเวลาไปดูอนาคตอันใกล้ๆกันหน่อยดีกว่า ว่าภายในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย เราจะได้เห็นความสามารถอะไรที่มันว้าวๆ จากโค้ช เอ ไอ พวกนี้อีกบ้าง หลักๆ เลยนะครับ มี สาม ฟีเจอร์เด็ด ๆ ที่น่าจับตามองมาก ๆ เลย ก็คือ การรับรู้บริบทรอบตัว การแจ้งเตือนสุขภาพเชิงรุก แล้วก็เพื่อนคู่คิดด้านโภชนาการครับ อ่ะ เรามาเจาะลึกกันทีละอย่างเลย เริ่มกันที่ contextual awareness ก่อนเลย หรือการรับรู้บริบทนี่แหละครับ คือ เอ ไอ มันจะไปเชื่อมกับปฏิทิน หรือแอปพยากรณ์อากาศของเราได้เลยนะฮะ มันก็จะรู้เลยว่า อ๋อ พรุ่งนี้เช้ามีประชุมด่วน แถมฝนน่าจะตกด้วย มันก็จะแนะนำเราล่วงหน้าเลยว่า งั้นเปลี่ยนไปออกกำลังกายในร่มแทนดีกว่านะ อะไรแบบนี้ ต่อมาคือ proactive health alerts หรือการแจ้งเตือนเชิงรุกครับ อันนี้คือเด็ดมาก จุดเด่นของมันก็คือว่ามันไม่ได้เตือนตอนที่เราป่วยไปแล้วนะคะ แต่มันจะเตือนตั้งแต่ตอนที่เรามีแนวโน้มว่าจะป่วย ซึ่งตรงนี้แหละครับคือการเปลี่ยนเกมเลย จากที่ต้องคอยรักษากลายเป็นการป้องกันอย่างแท้จริง ตัวอย่างนะครับ มันอาจจะเตือนขึ้นมาเลยว่า เฮ้ อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นนิด ๆ นะ แล้วค่า เอช อาร์ วี ก็ต่ำมา สอง วันติดแล้ว แนะนำให้ดื่มน้ำเยอะ ๆ แล้วรีบพักผ่อนด่วน ๆ เลยนะ จะได้ป้องกันอาการหวัด โห การเตือนแบบนี้มันช่วยให้เรารับมือได้ก่อนที่อาการจะลุกลามไปไกลเลยครับ ฟังดูแล้วอาจจะเหมือนเรื่องในหนังไซไฟใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องนี้มันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะ เพราะว่าตอนนี้บริษัทเทคยักษ์ใหญ่หลายเจ้าเนี่ยกระโดดเข้ามาในสนามแข่งนี้กันเต็มตัวแล้วล่ะครับ ผู้เล่นหลักๆ ที่เราเห็นตอนนี้เลยนะคะ ก็จะมีอย่าง Apple ที่มีโปรเจกต์ชื่อว่า Quartz อันนี้คือจะฝังโค้ช เอ ไอ ลงไปในแอป Apple Health โดยตรงเลย แล้วก็มี Google ที่เอา Gemini เอ ไอ เนี่ยมาใช้ในแอป Fitbit เพื่อให้คำแนะนำที่มันคุยง่ายๆ เข้าใจง่าย ๆ ส่วนอีกเจ้าที่ดังมากในสายนี้นะคะก็คือ Whoop ซึ่งเจ้านี้เขาเป็นเจ้าตลาดด้านการจัดการเรื่องความหนักเบาของการฝึก กับการฟื้นฟูร่างกายอยู่แล้ว มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ คือทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เป็นการเปลี่ยนขั้นพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลย ในเรื่องของการจัดการสุขภาพส่วนบุคคลครับ และนี่คือมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญ ที่ผมว่ามันสรุปหัวใจของเรื่องนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ เขาบอกว่า ความก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ เอ ไอ ในวงการนี้ ก็คือการเปลี่ยนจากแค่การรายงานผลไปสู่การชี้นำทางได้ ซึ่งไอ้จุดเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะเทคโนโลยีนี้มันเข้ามาช่วยปิดช่องว่างที่สำคัญมากๆเลยนะ คือช่องว่างระหว่างการที่เราแค่รู้ว่าควรทำอะไร กับการที่เราได้ลงมือทำสิ่งนั้นจริงๆ พูดง่ายๆคือมันเปลี่ยนข้อมูลดิบๆ ที่น่าเบื่อให้กลายเป็นคำแนะนำที่เอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันเลย ถ้าจะให้สรุปเป็นภาพวิวัฒนาการของเทคโนโลยีสุขภาพให้เห็นชัดๆนะครับ เรากำลังก้าวจาก step ที่ หนึ่ง เลย คือยุคของการรายงานผลที่ให้มาแต่ข้อมูลดิบๆ ก้าวมาสู่ step ที่ สอง คือยุคของการชี้นำทางที่คอยบอกเราเลยว่าจะเอาข้อมูลพวกนั้นไปทำอะไรต่อ เพื่อให้สุขภาพเราดีขึ้นจริงๆค่ะ และสุดท้ายนี้ ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าจะชวนให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ในวันที่ เอ ไอ มันรู้จักร่างกายของเราดีกว่าตัวเราเองซะอีก แล้วเส้นแบ่งของความเป็นส่วนตัวมันจะไปจบลงที่ตรงไหน นี่คือคำถามใหญ่เลยนะครับ ที่เราทุกคนคงต้องหาคำตอบร่วมกันในอนาคตอันใกล้นี้